และคนสิงคโปร์ถ้าฟัง วันนี้นะครับ ตอนกลางวันตอนที่นายกลีเสียนหลงพูดเนี่ย เป็นการ รายงาน สิ่งที่รัฐบาลทำเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ เป็นการปลุกระดมให้เกิดความ ฮึกเหิม เป็นการแสดงว่าการเป็นผู้นำ จะต้องสื่อสารกับประชาชน ต่อเนื่องและตรงไปตรงมา ลีเสียนหลงไม่ได้บอกว่า สบายนะครับ ลีเสียนหลงบอกว่าปัญหาที่เผชิญอยู่ขณะนี้เป็นปัญหาหนักที่สุด ตั้งแต่ตั้งประเทศมาเลยนะครับ ลีเสียนหลงบอกว่า ปัญหาเศรษฐกิจของสิงคโปร์หนักแน่ๆ GDP ผลผลิตมวลรวมของประเทศ จะหดตัวไม่ต่ำกว่า 4-7% และได้ฉีดเงินเข้าไปถึง 20% ของ GDP ของไทยเรานี้ที่ฉีด 1.9 ล้านล้านบาทนั้นเนี่ย ตกประมาณไม่ถึง 10% นะครับ แต่ของสิงคโปร์ที่ฉีดเข้าไป 100,000 ล้าน เหรียญของ สิงคโปร์ 100,000 ล้านเหรียญอเมริกันเนี่ย 100,000 ล้านล้านนะครับ เท่ากับ 20% ของ GDP ซึ่งลีเสียนหลงบอกเลยว่าเป็นเงินมหาศาล และถึงแม้ว่าสิงคโปร์จะโชคดีที่ว่า มีเงินสะสมอยู่เนี่ยแล้วก็ไปใช้เงินสะสมซึ่งไม่ใช่เงินสำรองระหว่างประเทศนะครับนี่เป็นเงินเก็บ ที่คล้ายๆว่าถ้าเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยก็จะเป็นเงินกำไรสะสมที่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เพื่อวิกฤตอย่างนี้แหละ แต่ลีเสียนลุงก็ยอมรับนะครับว่าถึงแม้จะมีเงินก้อนนี้และไม่ต้องกู้ใครนะก็ไม่ต้องกู้ใครเลยนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าจะรอด เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่า อีก 2-3 ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่า โรค โควิด -19 เนี่ยมันจะอยู่กับเรานานเท่าไหร่ ลีเสียนลุงก็บอกว่า วัคซีนเนี่ยเมื่อมีเกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าจะมาถึงสิงคโปร์เมื่อไหร่ด้วย แล้วก็บอกประชาชนเลยนะครับว่า ทำใจไว้เลยว่าปัญหาวิกฤตนี้จะอยู่กับเรา1 ปีอย่างน้อยหรือยาวนานกว่านั้น และบอกว่างานหลายอย่างอุตสาหกรรมหลายอย่างอาชีพหลายอย่างจะสูญหายไป แต่ต้องหาหนทางของงานการอาชีพแบบใหม่ ดังนั้นรัฐบาลจึงต้องลงทุนในเรื่องของการสร้างโอกาสและมีการหาทางวิจัยเพื่อจะได้มีงานการตำแหน่งใหม่วิถีใหม่ของคนสิงคโปร์ และที่น่าสนใจคือวิเคราะห์ให้ฟังสั้นๆด้วยว่าโลกข้างหน้ามันจะเปลี่ยนไป อย่างชนิดที่ ยากขึ้นเยอะ ประเทศต่างๆจะเริ่มเห็นแก่ตัวมากขึ้น จะไม่มีความร่วมมือเหมือนแต่ก่อน เพราะว่ายักษ์ใหญ่จีนกับอเมริกา มีความตึงเครียดระหว่างกันอย่างสูง ทำให้ประเทศเล็กอย่างสิงคโปร์นั้น อยู่ในฐานะลำบาก ว่า จะเลือกข้างหรือไม่เลือกข้างอย่างไรจะทำตัวอย่างไร นี่เป็นปัญหาเดียวกันกับที่ประเทศไทยเราเจอนะครับ แต่ผู้นำก็ออกมาเนี่ยบอกกล่าวกับประชาชนแล้วว่า นี่คือสิ่งท้าทายรัฐบาล ฉะนั้นสิงคโปร์จะต้องจับมือกับประเทศที่คิด แนวทางเดียวกันคือจะต้องรักษาไว้ซึ่งบรรยากาศและการค้าขายการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งที่สิงคโปร์กลัวที่สุดก็คือว่าความที่เป็นประเทศที่ อยู่กับ การค้าระหว่างประเทศ มาตลอด เพราะนั่นคือหัวใจของความอยู่รอดของสิงคโปร์มาตลอด พอการค้าระหว่างประเทศมันหยุดสะดุดลง และถึงแม้จะเปิดใหม่เนี่ยลีกวนยูก็ยอมรับว่ามันก็จะไม่กลับมาเหมือนเดิมนะ ฉะนั้นช่องทางหากินของสิงคโปร์นั้นคับแคบลงถนัดใจ นี่คือสิ่งท้าทายมากเลยนะครับสำหรับผู้นำประเทศในยามนี้เนี่ย เขาก็ต้องบอกกล่าวกับประชาชนและมีการนั่งวางแผน กับคณะรัฐมนตรีเขา กับ ข้าราชการทั้งหมด ว่าต้องทำงานร่วมกันอย่างไร เรื่องสร้างงานเป็นวาระระดับหนึ่งอันดับต้น สร้างงาน งานที่หายไปก็จะมีแน่นอน นักศึกษาที่จบใหม่ทำยังไง คนอายุ 40-50 ต้องเลี้ยงลูกด้วยต้องเลี้ยงพ่อแม่ด้วย เขาเจอกับวิกฤตอย่างนี้ตกงานรายได้หายเนี่ยก็ทำยังไง คนที่ใกล้เกษียณ ก็จะต้องมองว่าตัวเองทำงานอีก 2-3 ปี 4-5 ปีเพื่อจะมีเงินออมเพื่อจะใช้ชีวิตยามเกษียณทำยังไง ลีเซียนหลงวางให้เห็นภาพเลยนะครับว่ารัฐบาลมองคนกลุ่มต่างๆเหล่านี้ทำยังไง และจะต้องช่วยแต่ละกลุ่มต่างกันอย่างไร ฉะนั้นจึงมีการตั้งสภาพิเศษสำหรับเรื่อง กลุ่มคนที่มีปัญหาที่ต้องให้ รัฐบาลช่วยเหลือเนี่ย มาประสาน กระทรวงทบวงกรมทั้งหลายแหละจะได้ทำงานร่วมกัน เพราะว่าเขาก็คงรู้ครับว่าถ้าไม่มีการประสานนั้น นายกพูดให้ตายเถอะ วางนโยบายมาอย่างไรสวยหรูอย่างไรก็ตามเถอะแต่ละกระทรวงก็ยังเป็นไซโลก็ยังมีงบประมาณตัวเองมีวิธีคิดแบบตัวเองและมีผลประโยชน์ของตัวเอง ฉะนั้นจึงมีการตั้งรองนายกคนหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะประสานทุกกระทรวงตามนโยบายส่วนกลางเลย เพื่อดำเนินตามจุดนั้น นโยบายนั้นไม่ใช่ต่างคนต่างทำหรือ ฟังดูเหมือนดีว่าทำแต่ว่าพอลงไปในขั้นปฏิบัติแล้วทำไม่ได้ ผมคิดว่านี่แหละ คือจุด ที่มองเห็นว่าคำปราศัยของหลี่เสียนหลงวันนี้เนี่ยคือการทำหน้าที่ของผู้นำในยามวิกฤต พูดความจริง บอกความจริงกับประชาชนไม่กลัวว่าประชาชนจะตกใจว่า เหรอนายกยังไม่รู้เลยเหรอว่าอนาคตของโลกเป็นยังไง นายกบอกไม่รู้ แต่เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับความไม่รู้นั้น เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับโลกที่จะเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญและเราในฐานะประเทศเล็กๆที่ต้องพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศ ที่ต้องมีความสัมพันธ์อันดีกับทั่วโลก และในยามที่ยักษ์ใหญ่จีนอเมริกาซึ่งเป็นเพื่อนเราทั้งคู่ กำลังทะเลาะเบาะแว้งกัน กำลังแย่งเค้กกันกำลังสร้างความตึงเครียดกันเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะต้องทำตัวอย่างไร เป็นความท้าทาย ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสิงคโปร์หรือของประเทศไหนๆก็ว่าได้ นี่ถ้านั่งลงวิเคราะห์ละเอียดต่อเนี่ยนายกหลี่เสียนหลงก็จะต้องพูดอย่างที่เรา ตั้งประเด็นคุยกัน บ่อยๆว่า จากนี้ไป5 ปี จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศต่างๆในแถบนี้ และเราควรจะมองจีนมองอเมริกามองญี่ปุ่นมองอินเดียมองอาเซียนอย่างไร สิ่งเหล่านี้ ผมหันมามองประเทศเราแล้วเนี่ย คิดว่าเราไม่ให้ความสำคัญเพียงพอกับการวิเคราะห์สถานการณ์ กับการมีการถกแถลงกันอย่างกว้างขวางใน กลุ่มชนต่างๆประชาชนกลุ่มต่างๆที่จะมานั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เวทีที่จะต้องมานั่งปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนถกเถียงกันก็ได้ครับไม่เห็นด้วยกันก็ได้ครับ แต่ว่ามันต้องมีการหาข้อมูลหาความรู้วิเคราะห์แนวทางเพื่อจะเป็นยุทธศาสตร์ของชาติที่จะฝ่าข้ามวิกฤตนี้ ผมไม่คิดว่า ประเทศไทยเราให้เวลาและสมาธิและ ความสนใจเพียงพอกับวิกฤตครั้งนี้ในแง่ของเนื้อหาในแง่ของการที่จะวางยุทธศาสตร์โดย มองไปรอบๆทั้งปัจจัยระหว่างประเทศปัจจัยการค้าและปัจจัยภายในประเทศ ผมฟังดีเสียนหลงวันนี้แล้วก็เห็นว่า ถึงแม้ว่าปัญหาของโควิด -19 เนี่ยเขาไม่ได้ทำได้ดีกว่าไทยเรานะครับ แต่ผมมองว่าเขามองวิกฤตนี้คู่ไปกับวิกฤตเรื่อง เศรษฐกิจสังคมพร้อมกัน พอตัวเลขเริ่มนิ่งจำนวนคนติดเชื้อของสิงคโปร์เริ่มนิ่งเนี่ย เขาก็บอกกล่าวกับประชาชนแล้วว่าเราขยับไปข้างหน้าแล้วนะ เราจะต้องมาร่วมมือกันเพื่อที่จะฝ่าข้ามไปให้ได้นะ ในอดีตเนี่ยเราเคยสู้มาประเทศเรารอดมาได้ก็เพราะเราฝ่าฟันวิกฤตทุกครั้งที่มีวิกฤตเราก็ทำสำเร็จคนรุ่นก่อนๆทำไว้อย่างดีมาถึงเราเราต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อที่จะส่งประเทศต่อให้กับคนรุ่นต่อไปอย่างไร ดังนั้นผมถึงบอกว่าฟังดูสิงคโปร์แล้วหันมามองตัวเราเอง หลายเรื่องที่เราเห็นว่าไร้สาระในประเทศของเรา หลายเรื่องที่เราเห็นว่าเป็นความเหลื่อมล้ำหลายเรื่องที่เราเห็นว่าความไม่ยุติธรรม หลายเรื่องที่เราคิดว่าโอกาสไม่เท่าเทียมกันเนี่ยต้องมานั่งแก้กันอย่างจริงจังครับ เพราะว่า ศึกครั้งนี้ ลีเสียนหลุงบอกเลยว่ามันเป็น วิกฤตใหญ่ยิ่งที่สุดของมนุษยชาติเลยนะ เพราะมันกระทบทุกคนทุกหมู่เหล่าทุกแวดวงทุกอุตสาหกรรม โดยที่ ศัตรู มองไม่เห็น โดยที่ไม่รู้ว่า มีวัคซีนมาแล้วหนึ่งมีวัคซีนหรือไม่สองมีวัคซีนแล้ว มันจะจบไปเลยหรือไม่แล้วประเทศต่างๆจะได้วัคซีนช้าเร็วอย่างไร นี่เป็นตัวอย่างของเพื่อนบ้านเราหนึ่งประเทศที่ผมเห็นว่าการตั้งรับกับวิกฤตนั้นเนี่ย มันต้องมีความรู้ข้อมูลวิเคราะห์ และความ สมัครสมานสามัคคีกัน ความเห็นแตกต่างได้ครับ แต่ดูเหมือนว่าเราจะมีเวลาให้กับความแตกต่างมากกว่าความเห็นพ้อง เราไม่ช่วยกันสร้างความเห็นพ้องเพื่อสร้างพลัง มีคำหนึ่งที่ใช้ ในคำปราศัยนี้และก็เป็นคำที่มีความหมายมากคือ resilience resilience ภาษาไทยทางการแปลว่าอย่างไรไม่ทราบ แต่ผมจะแปลว่าเป็นพลังอึด resilience หมายถึงมีความอึดแต่เป็นความอึดเฉยๆไม่ได้ต้องเป็นพลังร่วมกัน มีความอึด ฟันฝ่า แล้วเด้งดึงกลับมาได้ resilience แปลว่าล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ resilience แปลว่าเจอกับปัญหาที่ไม่เคยเจอ องค์ความรู้มีสร้างความรู้ใหม่แล้วก็ ผ่านไปได้ resilience แปลว่า เจออุปสรรคเจอวิกฤต ไม่ตกใจ ไม่กลัว ไม่ยอมแพ้ แต่ ต้องคิดอย่างชาญฉลาดนะครับไม่ใช่หัวชนฝานะครับมันต่างกัน resilience หมายถึงการคิด มีพลังอึดและ ทำด้วยข้อมูลความรู้ ถ้าบอกว่าหัวชนฝา ไม่คิดไม่อ่านอะไรแต่ว่าจะดันอย่างเดียวหัวแตกครับ อย่างนั้นไม่เรียก resilience ครับ อย่างนั้นเรียกเป็นความดื้อครับ ฟังดูแล้วก็เลยอยากจะแชร์ให้ คนไทยทั้งหลายได้ช่วยกัน เห็น และช่วยกันคิด และแยกให้ถูกเรื่องไร้สาระกับเรื่องสาระที่สำคัญ วันๆเราจะสนใจข่าวดราม่าเยอะมากเลยครับ เราชอบไม่ชอบเราด่าคนนี้ เรา เล่นวาทกรรมคนนั้นเราใช้วิธีประชดประชันเสียดสีคนนั้นคนนี้ แต่ผมไม่เห็นในแง่ของการที่จะบอกว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาร่วมกันของสังคมไทยอย่างไร เราไม่เห็นผู้นำของเรา ออกมาแล้วมาวิเคราะห์สถานการณ์ให้เราเห็น มองอย่างนี้ทำอย่างนี้ ใครไม่เห็นด้วยใครต้องการที่จะมา นำเสนอทางออกที่ดีกว่าให้เขาตั้งเวทีพูดคุยกันอย่างเปิดเผยเสรีตรงไปตรงมา และอย่างสร้างสรรค์ครับ เพราะผมไม่เชื่อครับว่าวิธีการทำงานแบบไทยของเราที่เป็นอยู่ขณะนี้ในสภาวะสังคมอย่างนี้ ลักษณะของการบริหารวิกฤตอย่างนี้ ยกเว้นเรื่องการแพทย์และสาธารณสุข แต่เรื่องเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงเรื่องของสังคมเนี่ย มีอีกคำหนึ่งก็คือ social safety network ที่ลีเสียนลุงพูดถึง หมายถึง โครงข่าย ความปลอดภัยของสังคม พูดง่ายๆก็คือหมายถึงกฎหมายหมายถึงการใช้ทรัพยากรงบประมาณการสร้างกลไกสังคมกลไกรัฐให้เอื้อต่อการที่คนด้อยโอกาส อยู่รอดได้โดยมีความช่วยเหลือทันการตรงกลุ่มตรงเป้าหมาย และ มีความเอื้ออาทร พื้นฐานหลักของสังคมไทยความเอื้ออาทรมีครับ เราเห็น ในภาวะวิกฤตนั้น ความเข้าใจการแสดงออกถึงความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะมีสูงพอสมควร แต่นั่นเป็นสิ่งที่ประชาชนเองคนไทยกันเองแสดงออก กลไกของรัฐยังทำงานไม่ได้ดีเท่าที่ควร Social Safety Net เป็นสิ่งที่สำคัญมากในวิกฤตเช่นนี้ เศรษฐกิจจะแย่อย่างไรถ้าเครือข่ายสังคมเราสามารถ ช่วยเหลืออุ้มชูซึ่งกันและกันเนี่ย เรายังมีพลังร่วมกัน เป้าหมายตรงกัน ความรู้สึกที่จะต้องเสียสละร่วมกัน และนำพาจูงมือเพื่อรอดด้วยกันเนี่ย จะสำคัญกว่าเรื่องของ เศรษฐกิจการเมืองด้วยซ้ำไป ดังนั้นถ้าใครสนใจเข้าไปฟังใน Facebook ของลีเสียนหลงครับ เขาใส่เอาไว้และลีเสียนหลงทุกครั้งพูดจะพูดทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีน และภาษา ฮินดู ทมิฬเพื่อให้ บาฮาซาครับ จะมีภาษาบาฮาซาจีนและภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นผู้นำในโลกไม่กี่คนที่พูดได้3ภาษาเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่เราต้องฟัง ในยามวิกฤตยามที่เรามีเวลาอยู่กับบ้านมากขึ้นเนี่ย ผมว่าเรามานั่งฟัง วิสัยทัศน์ของ ผู้นำทั่วโลก แล้วเรามานั่งคิดว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราจะมาแบ่งแยกเราจะมาชี้นิ้วด่าคนอื่นที่คิดต่างกับเราเราจะมีดราม่าในโซเชียลมีเดียเราจะด่าคนนี้ด่าคนนั้นเราจะไปฟังคนนี้ตำหนิติฉินคนนี้คนนี้จะฟ้องคนนี้เนี่ย ผมไม่คิดว่ามันเกี่ยวข้องกับวิกฤตนี้เลยครับ วิกฤตครั้งนี้เป็นวิกฤตใหญ่หลวงมาก เป็นวิกฤตที่ หนักที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ไม่ต้องพูดถึงสิงคโปร์ที่เขาบอกเลยว่าตั้งประเทศมาตั้งแต่มีชาติสิงคโปร์มาครั้งนี้หนักหนาที่สุดแล้ว ดังนั้นไม่ว่าเราจะชอบระบบสิงคโปร์หรือไม่ไม่ว่าระบบการเมืองก็จะเป็นอย่างไร เราดูวิธีการทำงานของเขา เราดูว่าประชาชนเขาร่วมมือหรือไม่ แล้วเราก็หาระบบการเมืองระบบสังคมที่เหมาะที่สุดสำหรับประเทศไทยให้ได้ก็แล้วกันเพื่อที่จะ แก้วิกฤตครั้งนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้าไปไม่รอด คนต่างๆที่นั่งชี้หน้าด่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นก็ไม่รอดครับผมเชื่ออย่างนั้น ดูผู้นำอย่างสิงคโปร์ผู้นำของนิวซีแลนด์ จาซินดาอาร์เดนก็สื่อสารกับประชาชนอย่างนี้เลยครับ ใกล้ชิดกว่าลีเซียนลุงด้วยซ้ำไป นายกรัฐมนตรี ของนิวซีแลนด์ก็จะมีคลิปวิดีโอจะตอบคำถามของประชาชนผ่าน โซเชียลมีเดียจะมีไลฟ์ต่างๆนานาเล่าให้ฟังตลอดเวลาว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ปัญหาเป็นอย่างนี้อย่างนั้น เราเห็นนายกรัฐมนตรีแคนาดาคนรุ่นใหม่เหมือนกันจัสตินทรูโด รายงานประชาชนทุกขั้นตอนนี่เจอกับปัญหาเรื่องการเมือง ความเหลื่อมล้ำต่างๆปัญหาที่อเมริกาเผชิญอยู่ที่มีนักข่าวถามว่าอ้าวแล้วท่านว่ายังไง ท่านเป็นนายกแคนาดาท่านมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการเหยียดผิว ท่านเห็นยังไงที่โดนัลด์ทรัมป์พูดอย่างนี้ เมื่อวานนี้ นายกทรูโดของแคนาดา เดินใส่เสื้อสีขาวธรรมดาครับไม่มีชุดนอกไม่มีเนคไทมีคนติดตามสักคนสองคนไปยืนกับผู้เรียกร้องความเป็นธรรม เกี่ยวกับเรื่องจอร์จ ฟลอยด์เนี่ย แล้วก็ คุกเข่าข้างหนึ่ง แสดงความรู้สึกน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับผู้ประท้วงเลยครับ เพราะว่านายกรัฐมนตรีเขาคิดว่าเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง เขาก็มีความรู้สึก ต่อต้านความไม่ยุติธรรมเหมือนกัน ฉะนั้นไม่เสียหายอะไรที่เขาจะเป็นนายกแล้วเขามาเดินขบวนด้วย นี่คือการเมืองวันนี้ครับแล้วการเมืองหลังโควิดเนี่ยก็จะยิ่งเป็นการเมือง ประชาชนมากยิ่งขึ้น วันนี้ เอาคำปราศัยของหลี่เสียนลุงมาให้ฟังก็เพื่อที่จะช่วยกันแชร์ครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรครับแต่อยากจะให้เห็นว่าผมฟังดูแล้วผมรู้สึกว่านี่ก็เป็นหนึ่งวิธีของผู้นำประเทศที่จะสื่อสารกับประชาชนเพื่อปลุกเร้าความรู้สึกร่วมของประชาชนบอกกล่าวความจริงกับประชาชนใช้เงินเท่าไหร่ทำอะไรอยู่ช่วยใครได้บ้างช่วยใครไม่ได้บ้าง และผมก็เชื่อว่าในโซเชียลมีเดียของสิงคโปร์ก็จะมีเสียงวิจารณ์ว่าอันนี้ยังไม่ได้รับอันนั้นยังไม่พร้อมยังมีปัญหาผมเชื่อว่าหลี่เสียนหลวงก็รู้แล้วก็ต้องฟังเอาไปแก้ เพราะประเทศเขาเล็กกว่าเราเยอะครับฉะนั้น มัน ไม่สามารถจะปิดเป็นความลับได้หรอกถ้ามีปัญหา 4-5 ล้านคนเหมือนกับนิวซีแลนด์ แต่วิธีการบริหารวิธีการสื่อสารนั่นสิครับสำคัญคุณภาพของผู้นำคุณภาพประชาชน คุณภาพของผู้ร่วม ชะตากรรมเดียวกัน จะต้องมาเห็นตรงกันตรงนี้แหละครับ ก็เลย ฝาก บท วิเคราะห์แนวทางให้ร่วมช่วยกันคิดช่วยกันอ่านครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ